สามสิบ อุปนิสัยที่ทำให้คุณมีความสุข หนึ่ง เป็นคนที่มีความเมตตา สอง กินอาหารที่มีประโยชน์ก่อน สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ ฝึกทำสมาธิ ห้า เป็นคนซื่อสัตย์ หก ฝันให้ไกล เจ็ด มีความอดทน อดกลั้น แปด อย่าตัดสินผู้อื่นในทันที เก้า ยิ้มให้มากขึ้น สิบ เห็นคุณค่าในตัวเอง สิบเอ็ด ให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายขึ้น สิบสอง ขอบคุณต่อผู้อื่น สิบสาม คิดในแง่บวก สิบสี่ ดื่มน้ำสะอาดให้มากขึ้น สิบห้า เชื่อมั่นในตัวคุณเอง สิบหก เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ สิบเจ็ด ใส่ใจความต้องการของตัวเอง สิบแปด อย่าเป็นคนที่มีข้ออ้างตลอดเวลา สิบเก้า พูดถึงคนอื่นในทางที่ดี ยี่สิบ ฟังเพื่อให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราได้ยิน ยี่สิบเอ็ด มีความศรัทธามากกว่าความหวาดกลัว ยี่สิบสอง ใช้ทุกเวลาที่มีให้คุ้มค่ามากที่สุด ยี่สิบสาม มีวินัยต่อตัวเอง ยี่สิบสี่ มองในด้านที่ดี ยี่สิบห้า หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบในสังคม ยี่สิบหก ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต ยี่สิบเจ็ด อย่าใส่ใจมากเกิน ยี่สิบแปด เลือกเพื่อนที่จะทำให้ชีวิตเราสูงขึ้น ยี่สิบเก้า ละทิ้งในสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สามสิบ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ